จุ่มแล้วก็จุ่มน้ำชาก่อน ต้ม น้ำชา
เราจะดูรูปตอนเป็นเด็กๆที่เราไปบ้าน ได้ไหม
จำไม่ได้เลยจำไม่ได้
เปิดไฟหมดเลยนะครับเปิดไฟ ข้างนอก
จะได้ไม่ไปคนข้างนอก
การ
แต่นี่ดีกว่ามาต่อแต่นี่ดีกว่า
การ
เจ๋งจริงลอง
ตุนกาโล อายัมภันตา ธัมมตุนกาโล อายัมภันตา ธัมมตุนกาโล อายัมภัน ตา
นะโม ตัสสะภะ
โพจาจะโพชนิยานะเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเตสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิตเตตัมมังคลมุตตมังปารุสัจจวิรเตปาปามาจะปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธัมเมสุ มังคลมุตตมังตโปจะปัมมจริยันจาริยสัจจานะสาสนาเมปาตสันติกิริยาจะเตตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเม พุทธมานาอิทัมปิสังเค Ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine abhiseke sabbabuddhānaṃ āhiyā dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā.
ครับ ต่อไปนะ เราจะกล่าวคำบูชาพระพุทธก่อนนะครับผม เราก็จะได้ต่อพระสงฆ์เลยนะครับผม
Hatu.
Amhākaṃ
Amhākaṃ
dīgharattaṃ
dīgharattaṃ
hitāya
hitāya
sukhāya
sukhāya.
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ห้าซองก็พอแล้ว เอามาห้าซองเลย อ๋อ น้องอาร์ตจะเอาซองเหรอคะ ซองนี้ใช่ไหมคะ ซองทำบุญนะคะ ถ้าเป็นซองเดี๋ยวก่อน
Uppādavayadhammino.
ส่งไปข้างนอกนะ
อาบน้ำ
Sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā
เคาะหัวให้หน่อยครับ เนี่ย เคาะหัว
เคาะเลย เคาะ เอามา
เคาะได้ เคาะเลย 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 นี่เด็กก็จะเคาะด้วย
ได้ ข้างบ้านสองฝั่ง
เคาะด้วย อายุยืนด้วย
โอมปูปูทะลุปัญญา เอหิ เอหิ จงมา จงมา สัพพะลาภา bhavantu me หิมาเลโส หิมาเลตะ เอหิมะมะ เอหิมะมา เอาดีเก่งๆ ไปเจ้าคนในคนนะคะ แหม
สาธุ สาธุ
ขอให้เด็กดื้อ
<laughs>
วิ่งไปเหรอ
สักหน่อยครับ
สักหน่อยสักนิดสักหน่อย
มาบ้านนี้แปลกนะเนี่ย
แปลกไงครับอาจารย์
หัวนอนมีน้องปลา แปลกดีอ่ะ
แปลก
ไม่เคยเห็นน่ะ ดีนะไม่ใช่ไม่ดี
ครับ
หลวงพ่อ
หลวงเปาจะให้พระอาจารย์เจิมป่ะ
เจิมเขาเตรียมแผ่นไว้ให้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนายพิธีเขาจัดการให้พ่อ
เตรียมนะ
มีข้างบน
นี่ก็แกะไหม
เตนะเตนามะนะสัมพุท เยพุทโธโยโสโยโมลาติเตยนะเมยตเมตุมาติเตอปโยนิวุตโตโยธัมโมโยนะสังโฆมหาโมคคลานังมัทธังรัตติสุวังสัตตาตาปยะกันตุมุโตโลเกนะสังกันเตอิมัตมิงมหาเลธนภัตตโตเวนาสติธนภัตตโตเวนาสติ พุทโธพุทโธถาเวสวรรณโนพุทโธจักขัญจังวินาศติขโยตยะกันหะเตหะโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยรวย
รวยสาธุ
ไม่รู้ว่าองค์รวมที่สามนะ
เจริญพรครับ
ใช่ แต่งได้อ่ะ
เจริญพรครับ
เป็นนั้นว่าเสร็จพิธีนะเจริญพุทธมนต์ทั้งเก้ารูปนะให้เป็น สิริมงคลวันนี้นะ ของคุณเปานะฮะก็เจริญรุ่งเรืองนะครับอีกสักครู่นะก็จะได้รับประทานอาหารกันนะครับ
เอาหน้าคนหน่อย เดี๋ยวก็เย็นแล้วเดี๋ยวกินน้ำ
เลย
ที่บ้านซื้อปอมมาแล้ว
มันมาแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้
ด่าโอ๊ย
เราจะช่วยกันเรียนเนี่ยใช่
เพราะว่าแกไปแล้ว
ไอ้คันนี้ก็เป็นอดีต ก็เริ่มใช้ประชาชน แต่เก่าของเรา แต่เก่าของเรา อ๋อไอ้2008นะ ต้าเป็นตัว2008ส่วนมากเครื่องมันจะ 1.2 ไหมล่ะ มันตัวมัน 1.4 นะไม่รู้ใจเหมือนกันนี่ของ
นะ
เอาเรื่องแม่ดูตาหนู
ไว้หนวดไว้เขาอย่าทำ
พ่ออย่าว่าพี่เก่ง
อย่าทำเหมือนพ่อหนูเลย หนูนี่เหมือนพ่อที่สุดแล้ว
เออเหมือนจริง
เหมือนจริงๆเลย
เหมือน
จะบอกให้ ชีวิตที่เห็นมานี่คนนี้เหมือนพ่อที่สุดเลยเหมือนเก่งแป๊ะเลย เหมือนมากเลย
เหมือนแม่ เหมือนกันเลยมองข้างหลังเนี่ยเหมือนโอป้าเหมือนมากเลยกัน เหมือนกัน โตเหมือนพี่โต ใช่ใช่ใช่